สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันเห็นไก่หากใครฝันเห็นไก่ตัวเดียวหรือหลายตัว ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ฝันว่ากินไก่หรือฝันว่าได้จับไก่ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโชคลาภด้านการเงิน ถือว่าเป็นฝันที่ดีอาจมีโชคเรื่องเงินเงินทองทอง หรือวัสดุสิ่งของเช่นโบนัสเงินขวัญถุง หรือเครื่องประดับของมีค่าต่างๆได้มาแบบไม่รู้ตัว หรือบางกรณีอาจบอกได้ว่าคุณจะได้บุตร หรือมีสัตว์สองเท้าสี่เท้าจะนำโชคลาภเหล่านี้มาให้กับคุณ ฝันเห็นไก่ชนมีความหมายในทางที่ไม่ดี คืออาจเสียทรัพย์หรือได้รับความเสียหายจากการทะเลาะเบาะแว้ง ของบริวารหรือคนในบ้าน หรือมีโอกาสถูกลักขโมยของในบ้านจากคนในบ้านเป็นเหตุ ความหมายของความฝันดังกล่าวเป็นเพียงความเชื่อที่เล่าต่อกันมา อย่างไรก็ดีควรมีสติในการตัดสินใจและรอบคอบในการใช้ชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น ฝันเห็นหงอนไก่ หากคุณได้ฝันเห็นหงอนไก่สีแดงแดง ทำนายฝันได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังตัว มีสติในการใช้ชีวิตกันหน่อย หากประมาทอาจเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟ อุบัติเหตุอื่นๆ หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณตื่นตกใจ แม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพร่างกาย คุณอาจจะเจ็บป่วยได้ง่าย อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ